แซ่บคือเก่าครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อช่างกรศิลป์กินคำโป่มนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาแกงเอาะฮวกกบครับ วัตถุดิบเฮากันนี่ครับ ฮวกกบงามๆ เลยพี่น้อง พริกกะเหรี่ยง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ต้นหอม ผักคุณตู่ครับ พริกกระเทียม ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดลงไปครับ น้ำเดือดแล้ว เอาลงไปเลย น้ำปลาร้าครับ น้ำปลา ผงนัวครับ ต้นหอมครับ ลูกโดด พริกไทย ใบนางตู่ครับ หอม ปิดฝาไว้จักคราวพี่น้อง รุ่นๆ โอ้ย หอมห่วยเลยพี่น้อง โอ้ย โอ้ย โอเลยจังหน่อยครับ โอ้ย เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ นำกันครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พ้อช่างกรศิลป์กินคำโป่มนะครับ มื้อนี้ได้เมนูเอาะฮวกครับพี่น้อง ฮวกกบตัวใหญ่เลยครับ มาครับ แซ่บๆ นำกันครับ บ่เว้าหลายอย่าห่างครับ หิวแล้ว <laughs> โอ้ย ครับ แซ่บๆ กันครับ มีผักครับ มันมีบักเขือหน่วยเดียว โดนๆ ได้กินนะครับ แซ่บขนาด โอ้ ลูกโดดได้เรื่องเลยพี่น้อง แซ่บขนาดพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อครับ กินอ้างหน้า <laughs> โอ้ สุดยอดขนาดพี่น้อง แซ่บไปก็ครับ